อ่ายังคาดอีก
ร้อยเก้าสิบห้า
ร้อยเก้าสิบห้าล้าน คือสิได้เยอะเนาะเพราะว่าของยาธาตุอุดมก็เท่าไหร่
ยาท่านก็น่าจะเป็นร้อยล้านครับ
นี่ของยาธาตุอีกร้อยล้านเลยยังคาดอีกเก้าสิบห้า ตัวอันนี้เอาไว้จะเป็นต้นยอดก่อน อันนี้ยังอีก เอาสรุปให้เลยอันนี้นะ สรุปเป็นเงินกีบให้เลยอันนี้หมื่นหก
หมื่นหก
หมื่นหกตัวนั้นเป็นหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดบวกอีกตัวนี้ที่เป็น
หนึ่งห้าหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหรียญก็ตีสักประมาณสามล้านเนาะ
พอดีเห็นเลขตรงนี้นะครับหกสองสี่ศูนย์ ไม่ได้บอกเลขนะ แค่อ่านให้ฟัง
สรุปเลยไอ้สรุปเป็นยอด ก็ หมื่นหกนี่ก็ประมาณ
หมื่นหกท่านครูหมื่นหกประมาณกี่ล้านนะ
บวกกับตัวนั้นได้เป็นหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดเลยหมื่นเจ็ดก็ คูณเท่าไหร่ หกร้อยห้าสิบ ก็สิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ดล้าน
ตีสักสิบล้าน
ตีสิบล้าน
ตีสิบล้าน สิบล้านบวกกับเงินเหรียญนะ
จะมีจะมีจักเหรียญ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหรียญ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหรียญ
ก็ตีสักสามล้าน
ครับ ครับ
เป็น
เป็นสิบสามล้าน
เป็นสิบแปดล้านหนึ่งร้อยกับสิบแปดล้าน
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยกับสิบแปดล้าน
เออเป็น
สามสองสามร้อย
เป็น เป็นวันเกิดของพระอาจารย์และก็เดือนเกิดเนี่ยนะ
สามร้อยสิบแปดล้าน
ใช่ใช่
อ่าบัดนี้ เตรียมพร้อมใส่บาตรเออใครเองบัดนี้ ร้อยเนาะเอาให้เจ้าภาพ
แม่หมอใส่เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตต
โรปุริสธรรมสารติสัทธา
เพิ่นว่าร้อยห้าสิบมีแต่ร้อยสี่สิบห้าดอลลาร์
นังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
พี่คะ พี่คะ ขอถ่ายทั้งพานได้ไหมคะ ถ่ายรูปอะ
สาวกสังโฆ
ถ่ายยอดทั้งพาน
จัตตาริปุริสยุค
ได้กลับไปเมืองไทย
โอ้
านิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโต
อันนี้มัน เลขเพิ่นมาให้ใหม่แต่ว่าตัวยอดแท้ๆ
สาวกสังโฆอาหุเนยโย
แต่ว่าตัวยอดแท้ๆประมาณ
ปาหุเนยโย
อ่า
ทักขิเนยโย
เด้อสามร้อยสามร้อยกว่าล้านกับประมาณห้าแสนบาท
อัญชลีกรณิโย อนุตต
โดยห้าแสนบาทเงินไทย
รัง ยาเขตังโลกัสสะ
ไปต่อตรงไหน
โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตต
ขยับออกก่อน
โร ปุริสธรรมสาร
ไป ยกเงินออกไป
ตอนตอนนี้ตอนนี้เวลาดูในเฟซนะเห็นเห็นประธานกับ
ติสัทธา
พร พารวยเห็นเลย
เหมือนกับตัวจริงอันไหนหล่อกว่ากันครับ
หล่อเหมือนกันค่ะ
ตกไปข้างล่างก่อน
โก
คืนขาย
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก
ปานายิโก ปัจจ
ปัจจ
ตังเว
ตังเว ทิตาโพ
ทิ
เออ
วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
จะได้ใส่บาตร ไม่ได้เตรียม
ท่านประธานวุฒิ
ปันโน
ท่านประธานวุฒิ
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ ทางของท่านประธานวุฒินะคะ
ริปุริส
ยุคานิอัฏฐปุริสบุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุ ทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา สมาภินิมติวสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตาโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคาลานิ ลาคิริงคาชวัง ติตาสาปารันติงโครังปานา ลวะ กมะ พยาขังขันติสุทันตวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ ตาภูตังปัญ วสุธารุนันตังเอตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อินตคาตกมัน จสุธาวุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตังอิทิปะ ตมโนทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
ตวานะกา
ตมุขลังอิวะคัมพินิยาจินจายทุกขวัจนังสยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สัจจังวิ
หายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโลติตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปัสสริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
นันโท
ปนันทพุทธังวิพุทังมเหติงปุเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเทปวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา
นิทุกขาทิติพุชเกกตุสัส
หะสังพรัมมังวิสุทธิสุติเมธิปกานิทานังญาณาทเนนวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
เอตาปิโห
ชยมังคลาคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมะตันติอิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกเมยยนโรสปัญโยกรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจวัตเตนะโหตุเตชยมังคลังสยันโตโพธิยามูเลสากยานังทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิสยันสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขตังสุบังคลังสุปทาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกาตวานาลพันธเสปทักขิเน สาธุอนุโมทามิ
เอภวันวันตรายโยสุขีติกายโยโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังมุตตาปัจจนิโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง ยะถา เมตัญจะสัพพะโลกัสมิงวานาสัพพะวะเจระปริมาณังอุทังอโทจติริยัญจาสัมปทังอเวลังอาสัมปทังนิตัญจรังนิสิโนวาสยันโนวายาวาตัสสมิกตามิโตเอตัสสติงอธิตยะพมะเมตังวิหารังอิธัมมะโหติปิญจานุปกรรมเสรวรัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนาเหตตังสัพพะวัจยปุณานิติติกาลานิยเมตตาสุตังเมตตากรุณาโมตุสาอุเปกขาสัพเพสัตตา กาหุนตุสัพเพสัตตา เวลาหุนตุสัพเพสัตตาปยาปัสสะหุนตุสัพเพสัตตานิกาหุนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตนังปริหารันตุสุขีสุขี
สาธ
ธุสาธุสาธุ
ุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
อนุโมทามิ
ไปขึ้นนึงก็ขึ้นรถ